สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้วันที่ 15 วันที่ 15ป้านาถได้กล่องนี้จริงๆมาตั้งเมื่อวาน แต่เมื่อวานป้านาถ ไปตลาดไทย มา2กล่องนะคะ เดี๋ยวป้านาถจะมาแกะดูป้านาถขออนุญาต ปิดชื่อ ผู้ส่งนะคะ แกะกล่องใหญ่ก่อน กล่องเล็ก เก็บแกะกล่องใหญ่ก่อนนะคะ ดูว่ามีอะไรนะคะ ว่าป้านาถจะนำเสนออะไร เนี่ยค่ะที่อยู่ของป้านาลืม เพราะเมื่อวานนี้ท่านมีบางท่านบอกที่อยู่เขียนผิด นี่ค่ะ ที่อยู่ตามนี้เลยนะคะ ที่อยู่ป้านาถนะคะ 0626272555 ค่ะ คลองหลวงปทุมธานีนะคะมา ชมกันต่อ นี่เลย อันนี้จะเป็นของไม่หนา โอ้โห บับเบิ้ลยัดหนาค่ะ นะคะ อันนี้ต้องแกะแบบถนอมเลย แกะอย่างเบาเลย เบามือเลย เพราะว่าเดี๋ยวจะ เอาแค่สะกิดนิดเดียวแล้วก็ฉีกเอาค่ะ เป็นห่วงเขามาก นี่เลย ค่ะ ให้ชมนี่ก่อน พระราชนิพนธ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช เรื่องมหาชนก 5 ธันวาปี 42 ค่ะ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดพิมพ์และจำหน่ายพร้อมเหรียญมหาชนกในวโรกาส ปี มหามงคลพระชนมพรรษา 6 รอบ 5 ธันวา 2542 ค่ะ มาชมข้างในกันนะคะ ต้องแกะแบบ สะกิดนิดเดียวพอเบาๆ นี่ไง เดี๋ยวโดน ปลายคัตเตอร์ไปสะกิดเอา ชิ้นกระดาษเนื้อหนังสือ จะเสียใจแย่เลย เพราะเคยเจอมาแล้วนะคะ เอาคัตเตอร์กรีดโดนถุงขาด นี่เลยนะคะ มาชมข้างในกันนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะมี เป็นกล่องอะค่ะ เป็นกล่องสีน้ำตาล สภาพสมบูรณ์นะคะ แล้วข้างในเขาก็จะมี อ๋อเขาเอาอันนี้แปะมากัน กระแทก เหรียญค่ะ เหรียญเงินเล็กค่ะพระมหาชนกนะคะ เนี่ยค่ะ เหรียญเงินนะคะเงิน เขา เก่าแล้วเขาก็จะออกดำอย่างนี้ค่ะเงินนะคะเงินจะไม่ใสวิ้งนะคะท่านผู้ชม บางท่านบอกว่าอุ้ยอันนี้ดำของผมนะใหม่ขาวจั๊วะเลยใสวิ้ง ป้านาคิดว่านะการเวลานะคะกับเงินประเทศไทยอะนะคะ เขาจะต้องมีหมองคล้ำมีออกดำนะคะดำนะคะไม่ใช่เขียวไม่ใช่เหลืองไม่ใช่อะไรนะดำค่ะเงินไทยนะคะเนี่ยค่ะมหาชนกพิมพ์เล็กนะคะ สวยงามความเพียรนะคะ วิริยะเนี่ยค่ะวิริยะคือความเพียร สวยค่ะ อยู่ในกล่อง แพ็กเกจสมบูรณ์ ดูหนังสือกันนะคะหนังสือเขาก็จะมี เนี่ยค่ะ อ๋อนี่อ๋ออยู่ที่กล่องโอเค นี่นะคะหนังสือเขาก็จะใหม่ กิ๊บเพราะเขาอยู่ในกล่องสภาพเขาก็จะสมบูรณ์ ค่ะ พระมหาชนก พระราชนิพนธ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเรื่องมหาชนก ดูข้างในดูแบบเบาๆเปิดแบบถนอมถนอม ค่ะขอบลายเขาก็สวย เนี่ย อ๋อมหาสมุทร ที่ว่ายน้ำข้ามมหาสมุทร ความเพียร ไม่ย่อท้อ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค เป็นภาพวาดสวยค่ะ เป็นเปิดเบาๆนี่เลยภาพสวยมาก รัชกาลที่9ค่ะพระเจ้าอยู่หัวนั่งบัลลังก์ สวยจริงๆ น้ำตาจะไหล ดูนานไม่ได้ เนี่ยค่ะเรื่องราวในท่านในมะม่วงต้นมะม่วงเรื่องราว ในมหาชนกท่านก็คงจะพอทราบแล้วนี่มีภาพประกอบค่ะสวยงามมากค่ะสวยงามจริงๆ เล่มนี้นะคะ มี FC ส่งมาให้ป้านาถนะคะยังไม่มีเจ้าของนะคะ จำหน่ายในราคา 4,500 บาทค่ะ 4,500 บาทเท่านั้นนะคะราคานี้หายากมากแล้วค่ะไม่มีหลุดมาง่ายๆนะคะมหาชนกเพราะว่า พร้อมเหรียญด้วยค่ะเหรียญ พิมพ์เล็กนะคะ มหาชนกพิมพ์เล็ก เหรียญก็จะสวยมากค่ะ ส่วนมากนะคะเหรียญกับหนังสือจะไม่ค่อยอยู่ด้วยกันนะคะเพราะคนเขาเอาเหรียญไป เลี่ยมแฝนคอ ใช่ไหมคะจะไม่ค่อยอยู่ด้วยกันสมบูรณ์แบบนี้นะคะเว้นนักสะสมจริงๆที่จะแบบนี้ส่วนมากถ้าเป็นคนทั่วไปเขาจะเอาแต่เฉพาะเหรียญไปแฝนคอคือเป็น นั่นแหละค่ะ เป็นรางวัลแห่งความเพียรเป็น คำสอนใจค่ะ นะคะ 4,500 บาทค่ะยังไม่มีเจ้าของนะคะสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะคะป้านาขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะป้านาเก็บใส่ถุงไว้ก่อน เดี๋ยวโดนอากาศโดนเหงื่อโดนความร้อนความชื้นจะ คือของเรารักเนาะเราต้องรักษาให้ดี ค่ะ เราต้องอยู่ให้ในสภาพดี สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะคะป้านาขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะป้านาขอให้ทุกท่านนะคะเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ